ลัพธ์ที่เกิด กับ พืชผลิตภัณฑ์คือดอกไม้และกล้วยนะคะ เป็นยังไงนั้นเราเข้าไปพบกับอาจารย์พิญญากันนะคะ พี่พิมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
ค่ะวันนี้
ก็
อยากมาเยี่ยมชมพี่พินว่า ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์วีแพลนต้าของเราแล้วผลที่เกิดขึ้นเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะก็คือมันเป็นบ้านสวนไกลๆเนาะค่ะเพราะเป็นโคกหนองนาก็จริงอยู่แต่ว่าตัวเองมา ทำบ้านทำอะไรอยู่ตรงนี้ก็เลยทำแบบปลูกดอกไม้แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ V-Planta
ดอกไม้ตรงนี้
ดอกไม้ใช่ปลูกไว้ดูเล่นสวยงามแต่ว่าก็ทดลอง V-Planta ไปด้วยก็คือ อันนี้เป็นตรงที่ ก็คือไม่ได้ฉีด V-Planta นะคะก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ แต่มันก็จะมีต้นที่ฉีด V-Planta ก็คืออยากให้เห็นว่ามันแตกต่างกันมากอันนี้หลายต้นแต่ว่ามี ดอก นะคะตามพันธุ์
ตรงนี้คือที่ ทดลองฉีดใช่ไหมคะพี่พิน
ก็คือ เนี่ยที่เอามาทดลองฉีดเลยก็คือฉีดใช้เลยว่ามีความตั้งใจว่าเนี่ยลองฉีดตรงนี้ดูมันจะแตกต่างกับตรงที่เราไม่ฉีดยังไงก็คืออันนี้เป็นพันธุ์เดียวกันกับตรงโน้นนะคะอันนี้ต้นเดียวนะคะนี่ กอเดียวต้นเดียวแต่มีดอกแบบเยอะมาก
พี่พินฉีดกี่ครั้งคะตรงนี้
ตอนนี้น่าจะ3 ครั้ง 3 รอบแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ
ฉีด3 รอบ ทั้งต้นเนี่ย
แล้วการฉีดตรงนี้เราผสมยังไงคะใช้ยังไง
ผสม1ซองต่อ 1 ซองต่อน้ำ
ห
40 ลิตร
นึ่งช้อนหรือ
เพราะว่า 1ช้อน1ช้อนต่อน้ำ40 ลิตรนะคะดอกไม้นี่40 ลิตร
ยังไงคะแสดงว่าเราผสม
นะ
หนึ่งช้อน
1ช้อนต่อน้ำ 40 ลิตรค่ะ
หนึ่งช้อนที่อยู่ในซองน้ำ 40 ลิตร
40 ลิตร ค่ะ อันนี้ 40ลิตร
เราฉีดพ่นเหรอคะหรือใช้รถ
ฉีดพ่นค่ะฉีดพ่น
ฉีดพ่นเป็นละอองฝอยใช่ไหมคะ
เป็นละอองฝอยหลังจากที่มันเป็นพอเราเอามาปลูกเป็นเบี้ยเราก็เริ่มเลยค่ะ แต่ตรงนั้นก็คือมันไม่ได้ฉีดเพราะว่า คือเจตนาก็คืออยากทดลองว่าไอ้ตรงที่เราฉีดกับตรงที่เราไม่ฉีดมันแตกต่างกันยังไงก็คืออยากทดลองค่ะ
ค่ะ แล้วฉีดห่างกัน กี่วันครั้ง
10 วัน
วันค่ะนี่ฉีดไปแค่ 3 ครั้งใช่ไหมคะ
10 วัน น่าจะ4 ครั้ง 4 ครั้งแล้วค่ะ
เห็นไหมดอกสวยมากต้องซูมดูดอก
ดอกสวยมากดอกสวยมาก
นี้สิคะดอกใหญ่ดอกสวยต้นแตก
ขนาดดอกแบบเต็มแล้วดอกเล็กที่ขึ้นมาใหม่ก็แบบ สวยมาก คือมัน แตกต่างกันมาก
ยืนยันตัวนี้
ค่ะ
ใช่ไหม
ก็คือเนี่ยค่ะใช้ตัวนี้แหละค่ะ ค่ะก็คือ1ช้อนที่อยู่ในซองอ่ะ1ช้อนนะคะต่อน้ำ40 ลิตร นะคะต่อน้ำ40 ลิตร ก็ ความแตกต่างนะคะ ก็ เนี่ยค่ะก็คือเป็นช่วงทดลองอยู่เนาะ
ประทับใจ
ประทับใจมากเลยค่ะมากมากตรงที่มันแบบตรงที่ใช้กับที่ไม่ใช้เนี่ยมันแตกต่างกันเยอะแตกต่างกันมากทั้งที่ดินก็อันเดียวกันนะคะดินก็
นะคะ ค่ะ